ไหนพ่อเห็นฟันดำๆอะไรติดฟันยิ้มสิ
แต่เซราก็อยากเอาวันนี้ อยากเอามากเลย
อยากเอามากเลยเหรอ
น่ารักน่ารักน่ารัก พอได้เชียร์ก็เฉยๆ
อืม
แต่ไม่ถ่ายกล้องเอ้ยถ่ายใช้ได้เอ้ยถ่ายกล้อง พูดไม่ถูกเอาไปเลย เปิดเทอมแล้วจ้า
ตอนนี้นะคะเฌอแตมก็กำลังจะเปิดเทอมแล้วนะ วันนี้แม่ก็เลยจะมาซื้อของใช้ส่วนตัวให้เฌอแตมนะคะ เพื่อที่จะใช้กับการเปิดเทอมใหม่ครั้งนี้นะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันที่ร้าน Kidzuka ค่ะ ที่เมกะบางนาชั้น 2 ตามแม่ไปเลย ตอนนี้มาที่ร้าน Kidzuka นะคะเมกะบางนาชั้น 2 แม่
แล้วก็มาร้านดักลา
<laughs> เตรียมตะกร้าช้อปปิ้งแล้วนะ ก็สำหรับร้านนี้
หน้าที่ช้อปปิ้งหน้า
หน้ากากตะกร้าช้อปปิ้งสำหรับที่ร้านนี้นะคะ แม่ตั้งใจจะซื้อแปรงสีฟันแล้วก็อุปกรณ์ทานอาหารค่ะของเฌอแตมมา อุ้ยนี่เซตนี้แม่เห็นเพิ่งมานะ จะเป็น แปรงสีฟันนะคะ พร้อมด้วยที่ครอบหัวแปรงอ่ะ นี่เดี๋ยวแม่จะเอาอันนึงไว้ให้เฌอแตมใช้ที่โรงเรียนนะคะ พร้อมฝาปิดกับอีกอันนึงอันนี้คู่กับอันนี้แม่จะเก็บเอาไว้นะคะ อันนี้เอาไปด้วย
เก็บใส่ตะกร้าเลยลูก อ้าว นั่นมันไม่ใช่ เก็บใส่ในตะกร้าสิลูก
นี่เราก็เก็บไปอีกแล้วก็แล้วมันหน่อย
อันนี้ค่ะถ้วยน้ำลายเดียวกับลายนกฮูกเซตเดียวกับวันนี้เลยที่เฌอแตมมีอยู่แล้วนะอันนี้แม่เคยรีวิวไปแล้วนะคะ อันนี้เขาบอกว่าปิดสนิทน้ำไม่หกแน่นอนนะเป็นขวดน้ำเป็นกระติกน้ำให้เฌอแตมพกได้นะคะ
สบายเลย
นี่ น่ารักเอาไปด้วย เฌอแตมน่ารักมากเหมือนของเฌอแตมเลยอะเหมือนจำได้ไหมเหมือนนกฮูกอันเนี้ย
ใส่เข้าไปเลย
ใส่เข้าไปด้วย นี่อันนี้น่าสนใจมากค่ะ ถึงกับตะกร้าร่วงเลยเหรอ นี่แม่จะบอกมันเป็นจานเด็กนะคะ เหมือนเป็นจานหลุมมากเหมือนที่เฌอแตมทานที่โรงเรียนนะคะลูกเป็นหลุมหลุมหลุมนะให้เฌอแตมทานอาหารนะ
แต่ขอเชื่อได้ที่โรงแรมเป็นกลุ่มรวม่
ใช อันนี้ของเป็นกลมๆที่โรงเรียน อันนี้มันออกจะเหลี่ยมๆนะ เป็นหลุมมีฝาปิดอย่างดีนะคะแล้วมีกล่องสำหรับนี่กล่องอยู่ตรงนี้สีชมพูเข้มสำหรับใส่ช้อนส้อมด้วย คือพกไปได้เป็นอย่างนี้เลย
เขามีอะไรตรงนี้ด้วยเหรอ
คุกกี้ลูกเขาบอกใส่คุกกี้มาทานได้ นี่มีฝาปิดอย่างดีแล้วเป็นนกฮูกอีกแล้วเข้าเซ็ตกับของเราเลย เข้าเซ็ตกับช้อนส้อมเราเอาช้อนส้อมมาใส่ได้ พอใส่เสร็จปุ๊บปิดฝาปุ๊บมีกระเป๋าด้วยให้พกพาน่ารักสุดๆ อันนี้
กระเป๋าก็จะเป็นลูก
ต้องไปแกะดูแม่ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปแกะดูที่บ้านใส่ตะกร้า อันนี้แม่ตั้งใจจะป้อนไว้ป้อนข้าวเฌอแตมตอนเช้านะ เพราะเราทานข้าวเช้ากันบนรถนะคะ ถ้าใครสนใจอยากดูว่าในนี้เป็นยังไงอะไรคอมเมนต์ไว้นะไว้แม่มารีวิวให้ดูได้ ถ้ามีคนคอมเมนต์ว่าอยากดูเยอะๆนะคะ นี่ ตะเกียบค่ะ ตะเกียบหัดคีบเฌอแตมใช้จนถนัดแล้วนะ เดี๋ยวเอาไปให้ใช้ด้วยนะคะ
เราเห็นมาม่าเอาเลย
ไหน ไปเอา
มาม่าอันปังแมนใช่ไหมลูก
ของโปรดของโปรดที่บ้านหมด
ใช่
มาเครื่องเขียนค่ะ ตรงนี้มีกระเป๋าอะกระเป๋าใส่ดินสอใส่ปากกาของสมิเกิลด้วยอะ คือยี่ห้อนี้น่ารักมากแล้วก็ดังมากนะคะ เขาบอกมันมีกลิ่นหอมด้วยนะ นี่น่ารักไหม เป็นช็อกโกแลตสี rainbow น่ารักเนาะ
นี่อะไร
แต่อันนี้เฌอแตมอาจจะยังไม่ต้องใช้หรือเปล่าหรือใช้แล้วเฌอแตมใช้ไหมคะเนี้ย
เนี่ย
นี่อันนี้เป็นลายนางฟ้า
น้ำฟ้ากระเด็นอะไรอ่ะ
แม่ไม่รู้ค่ะ มันมีบางอันที่มีกลิ่นนะลูกต้องอ่าน วิสำหรับเด็กผู้ชายน่ารักสุดยอด
ไหน
เป็นรูปเกม วิน่ารักมากอะ เจลลี่บีนน่ะ
ปีก็น่ารักเหมือนกัน
ใช่ อันนี้เป็นช็อกโกแลตนี่เป็นเยลลี่
แล้วอันนั้นก็โดนได้เหรอ
อยากได้ทุกอัน
โอ้ยเลือกไม่ถูก เลือกไม่ถูกใช่ไหมลูก
เลือกไม่ถูกกลุ้มใจเลย
เอวมันสั่งเข็นดอกแม่
วิ ใช่ นี่น่ารักไหมคะ ให้พี่ๆดู อุ๊ยหอมจริงด้วยอ่ะ อาเฌอแตมโดมมานี่ หอมจริงๆด้วยลูก ใช่ใช่ใช่นี่ค่ะปากกาน่ารักมาก อันนี้แม่ซื้อไปให้แม่ใช้ดีกว่า
เนี่ย ไม่อันนี้มีกลิ่น ไหมอ่ะ
อันนี้ไม่มีมั้ง นี่ อันนี้น่ารักมาก
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้นะคะ เห็นเป็นโหลไข่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วบิดบิดบิดลูกกลมๆก็จะกลิ้งกลิ้งกลิ้งลงมาใช่ไหมเวลาหมุนไข่
มันคือลูกบอลเหรอ
มันคือยางลบ ถ้าไปตั้งที่บ้านจะแตมบิดกินแน่นอนอ่ะ <laughs> ใช่เปล่า
อ๋อเวลาเขียนผิดปุ๊บเสร็จแล้วเราก็จะใช้ยางลบเราก็หมุนลงมาทายว่าสีอะไรจะลงมาสนุกไปอีกแบบ
โอ้น่ารักอ่ะ เดี๋ยวรอแตมโตก่อนนะแตมตอนนี้แม่กลัวแตมแอบกินอ่ะ
ไม่เอานะ
ไม่เอาเลยล่ะ ดูสีดีกว่า เราจะไประบายสีกัน ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นสีจากเกาหลีนะคะ สีเทียนเขาเขียนว่า safe for kids นะคะ จำ
ปลอดภัยสำหรับเด็กๆนะ
ใช่ ปลอดภัย มันเป็น non toxic คือไม่มีสารอันตรายนะคะ เป็นสีเทียนแบบที่หมุนหมุนหมุนขึ้นมาใช้นะคะ เป็นแท่งพลาสติกนะ
เอา
โอ้เฌอแตมอยากได้อันนั้นเลย อยากเอาอันนี้ลูก
แหม ไปหมุนไข่เล่นไหมอ่ะ เราไปหมุนไข่เล่นดีกว่าปะ
ไม่
โอ้โห ไข่หล่น
คือไม่กี้ใครโดน
ไข่หล่นเลยเหรอ
อ่ะเดี๋ยว
ใครโดนนี่ตัว ใครโดน
เฌอแตมแม่มีข่าวดีจะบอก คนนี้ใคร โดเรมอน
โลโล
ฮะ
โลโล
ฮะ
โลโล
ฮะ
โลโล
โพโลโลเฌอแตมอยากเจอโพโลโลตัวจริงใหญ่ๆเลยไหม อยากเจอปะ <laughs> อยากเจอ นี่นะคะสำหรับเด็กๆที่ชอบโพโลโลเหมือนเฌอแตมนะโพโลโลตัวจริงนะตัวใหญ่ๆจะมาที่ร้าน Kidzuka นะคะวันที่13พฤษภาคมนี้นะเดี๋ยวแม่กับเฌอแตมก็จะมาด้วยแน่นอนนะเราจะมาเล่นกับโพโลโลกันนะคะใครอยากเจอนะทั้งโพโลโลเจอแม่เจอเฌอแตมนะคะทำตัวให้ว่างกันเอาไว้นะ13พฤษภาคมที่ร้าน Kidzuka เมกะบางนาค่ะมาเจอกันนะเสร็จเรียบร้อยครบทุกอย่างนะคะสำหรับการช้อปปิ้งก่อนเปิดเทอมเตรียมตัวรับเทอมใหม่ของเฌอแตมนะแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้น้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะคะที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel นี้นะวันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ